สวัสดีครับสบายดีตอนนี้บ่าวมันก็อยู่สะพานพระปกเกล้าเนาะทุกคนพามาดู นักท่องเที่ยวที่มาดูพลุเนาะ ว่าจะเยอะไหมตรงนี้เนาะคนกลับด้วยเนาะ กลับเยอะแล้วนะ ว่าตอนนี้จะยังเหลือกันเยอะไหม นี่ทุกคนโอ้มาก็ยัง ยังเห็นอยู่ คนเยอะอยู่นะ โอ้ยังกลับกันไม่หมดเลย ต่างชาติก็มา โอ้เรือเต็มเลยนะ เรือ โอ้ เต็มเรือทุกลำเลย นักท่องเที่ยว ดู โอ้สะพานพุทธก็แน่นเลย ฝั่งนี้ไม่แน่นเท่าไหร่ด้วย โอ้คนเพียบ มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ ดูข้างล่างก็ยังมี คนเต็มเลยในงานนี้ เยอะทุกที่เลยเนาะมา ชมกันดูภาพบรรยากาศ ช่วงค่ำคืน เออ เสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายพลุ สวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะเพราะว่ามาไม่ทันนั่นเองทุกคน เสียดายจัง ว้าว เยอะเลย นั่งชมวิว เต็ม คนกลับด้วยยังเยอะอยู่เนาะ สะพานพุทธก็แน่นเลยเดินยากเลย เคยถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะคลิปนี้ก็มาเดินสะพานพระปกเกล้าให้ดู เป็นสวนลอยฟ้านะ ตรงนี้เป็นสวนลอยฟ้าเนาะคนใครมาก็ จะชมวิวสวยเลยทุกคน ช่วงเย็น จุดพลุก็เห็นดีเลย อยู่ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันทุกคน บางคนก็มาอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วแต่ บางคนก็ไม่มา บางคนก็ไปอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็สวย เป็นวัดอรุณ โอ้โหสะพาน สะพานพุทธเต็มเลยนะคน โอ้เดินยากเลยสะพานพุทธ เออ สะพานพุทธคนแน่นเลย ไม่อยากเดินเนาะอย่างนี้คนเยอะ สวยงามจริงๆ แฝดกับสาวเพียบเลย ต่างชาติก็มานะ คนกลับเยอะแล้วนะทุกคน นี่ไม่เยอะนะ นี่ต่างชาตินะ ถ่ายรูป ทางนี้ก็มีถุงขยะด้วยด้วย สุดยอดเมืองไทย มีถุงขยะ คนเต็มเลยนั่ง ชมบรรยากาศตอนนี้ เพราะว่าพลุหมดจูดหมดไปแล้วทุกคน แต่ถ้าชมบรรยากาศนะอยู่ตรงนี้ เต็มเลยทุกคน เยอะอยู่นะมา สะพานพุทธก็ยังคึกคักเนาะยังเยอะอยู่ทุกคนมา มีแต่ผู้สาวมาถ่ายรูป ตรงสะพาน โอ้จุดนี้เยอะเลย จุดนี้เดี๋ยวงาม นั่งกัน นั่งกันเต็มเลย สะพานพุทธเขา มานั่งเต็มเลยเด้อ ทางนี้ก็ไปวงเวียนใหญ่ รถติดยาว เอาละทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบาย